หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิศวัตสกุลสันมิตรจากเพจเคมีบอร์ดเกม วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมา ผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นเกม Chem Bond วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเล่น Chem Bond นะครับ ตาม rulebook เลยนะครับ เริ่มต้นก็ต้องมาอธิบายก่อนนะครับ ธีมเกมครับก็คือคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานร่วมกับคู่แลบสุดเก่งครับ พวกนี้คือคู่แลบสุดเก่งทั้งหกคนนะครับ มีความสามารถแตกต่างกัน เพื่อสังเคราะห์สารเคมีตามรายการที่บริษัทกำหนดครับ ผลงานของคุณจะออกมาดีหรือไม่ปฏิเสธไม่ได้เลย ฝีมือและโชคเป็นส่วนที่สำคัญยังไงครับ intro เราขนาดนี้ เพราะอะไรครับ เกมนี้เราจะต้องสังเคราะห์โมเลกุลอย่างเช่น อยากจะสังเคราะห์ตัวนี้ครับฟอร์มาลดีไฮด์ครับ บริษัทสั่งมา ก็จะมี แปด ตัวเปิดนะครับ set up ลักษณะนี้ฟอร์มาลดีไฮด์ก็ต้องมีไฮโดรเจนครับ เราก็ต้องทำไงก็ได้ให้ได้อะตอมของไฮโดรเจนนะครับ ใช้ สอง ตัว มีคาร์บอนครับ คาร์บอนดูดีครับ คาร์บอนเป็นพันธะคู่นะครับ เราก็ต้องทำไงก็ได้ครับ ทอยเต๋าให้ได้คาร์บอนพันธะคู่ตัวนี้ครับ พันธะคู่ดูยังไงครับ มี สอง จุด มองเห็นไหมสองจุดคือสองวาเลนต์อิเล็กตรอนครับ ที่จะมาใช้ในการสร้างพันธะครับ แล้วก็มีพันธะเดี่ยว สอง อันไปสร้างไฮโดรเจนนั่นเอง แล้วสุดท้ายคือมีออกซิเจน พันธะคู่ก็สองจุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเล่นครับ มันจะเหมือนการต่อโดมิโนครับ เอาพันธะคู่ใช่ไหมก็ต้องเอาสองจุดกันนี้อิเล็กตรอนสองจุดต่อด้วยกันปั๊บ เพราะงั้นถ้าเกิดเราต่อได้สมบูรณ์ครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เกมก็จะเล่นได้ง่ายครับ คล้ายๆเล่นโดมิโนครับ เด็กก็เล่นได้นะครับ อันนี้ เอาจริงๆเคยลองเล่นเด็กที่ต่ำกว่าสิบสองก็เล่นได้ครับเด็กประถมเข้ามาเล่นก็ยังเล่นได้กันอยู่ ก็ต่อได้แบบนี้โมเลกุลถูกต้องสมบูรณ์ครับ สามารถแลกการ์ดโมเลกุลครับ เอาอะตอมไปแลก การแลกก็คือเอาโมเลกุลเอาการ์ดโมเลกุลใบนี้ครับ มาเป็นของเรา ได้คะแนนเท่าไหร่ครับเจ็ดแต้ม ส่วนอะตอมพวกนี้ก็เอาคืนกองกลางครับ เล่นต่อไป เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น อะตอมนี่ก็ไม่มีวันหมดครับ ถ้าเกิดเล่นกันไปอย่างนี้เรื่อยๆปั๊บเรียบร้อย ทีนี้มาดู setup ครับ setup เกมก็คือ ตามนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเปิดการ์ดโมเลกุลแปดใบอ่าเปิดออกมาครับแปดใบสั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 บเปิดเลยครับ random นะครับ หลังจากนั้นให้ผู้เล่นทุกคนทำตามดังนี้ครับทอยลูกเต๋าสี่ลูกพร้อมกันได้รับสี่อะตอม ลูกเต๋าคืออะไรครับ นี่ครับลูกเต๋า ในเกมจะมีลูกเต๋ามาให้ครับ แต่ว่าจะต้องแปะสติกเกอร์เองนะครับ ก็จะใส่คำอธิบายว่าควรแปะยังไงไว้ให้ในคู่มือนะครับ ลูกเต๋าก็จะมีสีดำครับ เป็นคาร์บอน คาร์บอนก็จะมีคาร์บอนพันธะเดี่ยว พันธะคู่ดูยังไง ดูที่อันดับพันธะที่มากที่สุดนะครับ อย่างเงี้ยมันเป็นพันธะคู่นะครับ และสุดท้ายคือเป็นพันธะสามนะครับ คาร์บอน ไนโตรเจนก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีไนโตรเจนพันธะเดี่ยวนะครับ ไนโตรเจนพันธะคู่ ไนโตรเจนพันธะสามนะครับ ประมาณนี้ ออกซิเจนมีสองแบบครับ คือออกซิเจนพันธะเดี่ยว โอ้โห เยินเลยนะครับ อันนี้ใช้ test มาเยอะเลย ออกซิเจนพันธะคู่นะครับ และสุดท้ายเป็น อ่า เต่าไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนจะมีทั้งหมดสี่หน้าครับ หน้าอีกหน้าหนึ่งเป็นคลอรีนนะครับ มีหน้าเดียวนะครับ ก็จะออกยากหน่อยคลอรีน แล้วก็มีหน้าที่เป็น เอส สอง ครับ เอส สอง คือแก๊สไฮโดรเจนนะเนาะ ใครทอยได้หน้านี้จะได้รับอะตอมไฮโดรเจนสองแผ่นครับ เขาบอกให้ทอยสี่ครับ เราก็ทอย ทอยสี่ แล้วก็ได้อะตอมตามนี้ครับ ได้อะไรบ้าง มีไฮโดรเจนนะครับ ก็หยิบมาไว้ที่หน้าตักตัวเอง แผ่นอะตอมพวกนี้ครับ จะต้องวางให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เพราะในเกมมีการขโมย มีการสลับกันมั่วไปหมดนะครับ O พันธะเดี่ยวนะครับ N พันธะคู่นะครับ N พันธะคู่ หยิบมา แล้วสุดท้ายคาร์บอนพันธะเหมือนเดิมพันธะคู่นะครับ หลังจากนั้นทอยเต่าแล้วทำไงต่อนะครับ ทอยเต่าแล้วก็จั่วการ์ด action สองใบ อันนี้คือการ action ครับ action ก็จะมีหลายแบบเดี๋ยวอธิบายตอนหลังนะครับ ก็จั่วมาสองใบ สมมุติไม่รู้อะไรจั่วมาสองใบก่อน ปั๊บก็ผัดกันนะครับ ในเกมก็จะบอกลำดับด้วยครับว่าผู้เล่นที่อาวุโสสุดได้เล่นก่อนคนแรกก็ยึดตามระดับ senior นะครับในบริษัทนะครับ พวกอาวุโสจะได้ทำอะไรก่อน มีความมีอภิสิทธิ์เยอะ แต่ว่าในเล่นจริงก็ไม่ต้องอะไรมากครับ เอาน้อยออกเล่นกันปกติก็ได้นะครับ ก็หาคนแรกครับ หาคนแรกแล้วก็วนไปทางซ้ายตามมาตรฐานสากลนะครับ สมมุติ set up เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ step ของการเล่นครับ ซึ่งในเกมนี้เราจะเล่นกันเป็นรอบๆนะครับ หนึ่งรอบเรานับเป็นหนึ่งวันทำงานนะครับ ในหนึ่งวันทำงานทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีบอกครับ ตรงนี้ gameplay ตรงในหัวข้อ gameplay นะครับ อันที่หนึ่งครับ ก็มีสามขั้นตอนครับ อันที่หนึ่งคือเลือกคู่แลบครับ คู่แลบก็จะมีตามนี้หกตัว การเลือกคู่แลบเราก็จะให้เมื่อกี้ครับ คนที่ได้ทอยลูกเต๋าก่อนได้เลือกก่อนนะครับ แล้วก็วนไปทางซ้าย ทีนี้การเลือกคู่แลบจะมีผลต่ออะไรครับ จะมีผลต่อลำดับการเล่นในรอบถัดไป และลำดับการเลือกคู่แลบในรอบต่อไปด้วย เพราะคู่แลบเนี่ยทำงานครบจบวันเนี่ยเขาก็จะกลับมาสู่กองกลางครับ พอขึ้นรอบสองเราก็ต้องมาทำการเลือกคู่แลบกันใหม่นะครับ อ่า สมมุติผมทำการเลือกให้ดูแล้วกัน สมมุติคนแรกเขาบอกเขาขอเลือกเบอร์ห้า คนแรกเลือกเบอร์ห้า อ่า คนที่สองเลือกเบอร์ อ่า เบอร์สอง คนที่สามเลือกเบอร์สี่ สมมุติ อย่างนี้ใครได้เล่นก่อนครับ ใครได้เล่นก่อน คนนี้ครับ คนที่เลือกเบอร์สองจะได้เล่นก่อน เพราะลำดับน้อยสุดถูกไหมอ่า คนนี้เล่นก่อนเบอร์สอง แล้วตามด้วยเบอร์ เบอร์สี่นะครับ แล้วจบท้ายด้วยคนเมื่อกี้ครับที่อาวุโสสุดเลือกก่อน แต่ต้องเล่นคนสุดท้าย เพราะว่าไปเลือกคู่แลบเบอร์ห้านะครับ อันนี้คือการเลือกคู่แลบครับ พอเลือกคู่แลบแล้วทำอะไรต่อได้อีก ก็ทำงานครับ การทำงานก็คืออันที่หนึ่งใช้ความสามารถตัวเองครับ ความสามารถของตัวคุณเองก็คือจะทำการทอยเต๋าสี่ลูกเลือกสอง เราเรียกกันว่า ทอยสี่เลือกสองครับ พูดง่ายๆทอยสี่เลือกสอง ก็คือเอาลูกเต๋ามาสี่ลูกครับ ทอยสมมุติเราเริ่มเล่นดู แล้วเลือกครับสองลูกจากในสี่ลูกอันนี้นะครับ แล้วแต่ว่าอยากจะได้อันไหน ผมอ่านอยากจะได้อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ S กับ O ไปต่ออะไรล่ะ อาจจะไปต่อตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมนะครับ ในตอน acid อะไรเงี้ย แต่อันนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูกับการ์ดที่อยู่ในในหน้าตักของคุณนะครับ ว่ามันพอจะทำอะไรได้บ้างจริงไหม ทีนี้มันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งครับ นอกจากทอยสี่เลือกสองครับ ก็จะสามารถ reroll ได้หนึ่งครั้ง การ reroll หมายความว่าสมมุติทอยสี่เลือกสองเมื่อกี้หน้าตักเป็นแบบนี้นะครับ ผมเริ่มแล้วตัวหนึ่ง เลือก O เดียวไงเก็บไว้ และไอ้สามตัวที่เหลือเนี่ยผมยังไม่พอใจ ผมสามารถ reroll ก็คือทอยซ้ำได้อีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คราวนี้ต้องเลือกละบังคับเลือก ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะมีความสามารถตัวเองก็จะมีแค่ทอยสี่เลือกสองแล้วก็ reroll ได้หนึ่งครั้งนะครับ จบไปความสามารถของตัวเอง อันที่สองเป็นความสามารถของการ์ดคู่แลบพวกนี้ครับ การ์ดคู่แลบก็ก็จะมีความสามารถอยู่ อย่างเช่นตัวนี้ Draw ทรี หมายความว่าสามารถจั่วการ์ด action ได้สามใบ Play ทู หมายความว่าสามารถเล่นการ์ดในมือ การ Play คือการเล่นการ์ดในมือได้สูงสุดสองใบ คือคุณจะเล่นหนึ่งใบก็ได้ หรือคุณบอกว่าตอนนี้ไม่เล่นก็ได้นะครับ ไม่เล่นการ์ดในมือก็ได้ เนี่ยครับการทำงานสอง step แล้วครับ เลือกคู่แลบแล้วก็มาทำงานใช้ความสามารถตัวเราเองคือการทอยเต๋าใช้ความสามารถของคู่แลบนะครับ ในการใช้ความสามารถตามที่เขาระบุก็ได้ แล้วสุดท้ายครับคือการ นำอะตอมที่ต่อได้สำเร็จมาแลกการ์ดโมเลกุล การแลกการ์ดโมเลกุลแบบเมื่อกี้ครับ สมมุติต่อสำเร็จแล้วเราจะแลกการ์ดโมเลกุล ต้องแลกใน ต้องแลกใน turn ของตัวเองเท่านั้นนะครับ แลกนอก turn ไม่ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำงาน และสุดท้ายครับก็คือพอสมมุติเราเล่นกันคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ครบทุกคนแล้ว ถือว่าจบหนึ่งวันทำงาน การจบหนึ่งวันทำงานทำยังไง คู่แลบก็ต้องกลับสู่กองกลางนะครับ คู่แลบกลับสู่กองกลาง ปั๊บปั๊บอ่ะการคู่แลบ อ่ะตัวนี้กลับสู่กองกลาง แล้วก็สมมุติว่ามีคนแลกโมเลกุลไป มันก็จะวังแหว่งโวโวถูกไหมครับ การโมเลกุลเราจะไม่เปิดในในในรอบนั้นๆนะครับ ต้องทำงานจบวันก่อน พอขึ้นวันใหม่ครับ รอบที่สองนะครับ ขึ้นวันใหม่ ออเดอร์ใหม่ถึงจะเข้ามาครับ อ่า แล้วก็เปิดการ์ดเพิ่มเข้าไป เติมตำแหน่งที่มันโหว่นะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มการเล่นในรอบต่อไป ก็วนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับทำ ในรูปแบบการเล่นเนี่ย เราก็จะเล่นกันทั้งหมดสามรอบนะครับสำหรับที่ใช้ในห้องเรียนก็จะจบภายในประมาณ สามสิบ นาทีได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราไม่เล่นแบบสนุกๆนะครับ ผมแนะนำเล่นห้ารอบสนุกกว่านะครับ เพราะว่าจะสังเคราะห์โมเลกุลได้เยอะกว่านั่นเอง ส่วนใหญ่เล่นสามรอบแล้วมันมีจำมันจะมีอะตอมตรงนี้คาอยู่แล้วมันจะแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าโอ้โหอีกตัวเดียวก็จะได้ โมเลกุลนี้แล้วอะไรเงี้ยก็จะเกิดอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเล่นต่อได้ไหมอาจารย์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ จะจะประมาณนี้อันนี้คือรูปแบบการเล่นทั้งหมดนะครับ ทีนี้พอจบเกมครับ จบเกมก็ต้องมานับแต้มถูกไหมการนับแต้มนับจากอะไรครับ อย่างที่บอกครับ นับจากแต้มตรงนี้เท่านั้นครับ อย่างเช่นได้การ์ดใบนี้ได้เจ็ดแต้มนะครับ สมมุติเราได้สองใบ เราก็ได้เจ็ดบวกแปดแค่นี้เองสิบห้าแต้มนะครับ แต่มันจะมี bonus score ด้วยครับ หน้านี้ครับ ending นะครับ โบนัสครับ เมื่อจบเกมครับ ก็นับแต้ม คนที่มีแต้มมากสุดชนะ แต่ทีนี้มีโบนัสด้วย โบนัสก็คืออย่างเช่น เก็บการ์ดที่มีสีต่างกัน สาม ใบนะครับ บวก ห้า แต้ม สีเหมือนกัน สาม ใบบวก แปด แต้มนะครับ ยิ่งได้ สี่ ใบบวก สิบสอง แต้มเลยเป็นต้น ซึ่งบวกคะแนนโบนัสบางทีก็พลิกพลิกเกมครับ อย่างเช่นว่า โอ้โห คนนี้คะแนนน้อยๆนะครับ แต่ว่าเก็บตัวเล็กๆ แต่ว่าคะแนนน้อย แต่ว่าสีมันเข้าเกณฑ์โบนัสพอดีปั๊บเนี่ย คะแนนก็พลิกกลับมานำได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของเกม Chem Bond ครับ วิธีการเล่น ทีนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ ตัวการ์ดแต่ละอย่างนะครับ เมื่อกี้มันรู้มาพูดไปอย่าง ก็จะมีเรื่องของการ์ดโมเลกุลนะครับ ก็จะมีชื่อสารนะครับ มีคะแนนที่ได้นะครับ รูปร่างของโมเลกุลนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายตรงนี้เอาไว้ใช้สอนเด็กได้ครับ ก็คืออย่างเช่นเป็นสารอะไรก็เป็น coating resin เป็นสารที่ก่อมะเร็งนะครับ มีเลข สามสิบ ที่อยู่ในฟ้าตรงนี้เป็นน้ำหนักโมเลกุลนะครับ อาจจะสอนพอต่อเสร็จแล้วก็มาสอนต่อว่ามันคิดน้ำหนักโมเลกุลยังไงนะครับ เปิดตารางธาตุเทียบได้เลย และอันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยสารเคมีนะครับ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่เรื่องของหลักสูตรว่าจะต้องสอนเรื่องนี้แล้วด้วย ก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ ต่อไปครับมาดูเรื่องยาวกันก็คือเรื่องของการ action ครับ action มีทั้งหมด สิบสอง แบบเลยครับ แต่ว่าเป็น action พื้นฐานที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะหลายๆเกมก็จะใช้กัน อย่างเช่นอันนี้ครับ steal ครับ ขโมยหนึ่งอะตอมจากผู้เล่นอื่นไม่ยากครับ ใช้การ์ดใบนี้เมื่อใช้ครับ ทิ้งไว้ที่กองทิ้งครับ แล้วบอก steal อ่า steal steal ใครก็ได้ครับ หยิบมาเลยครับ หยิบอะตอมพวกนี้ครับของคนอื่นมาหนึ่งตัวใช้การ์ดมา อ่ามี steal อะตอมมี borrow without returning ครับ หมายความว่าดูหมายถึงว่าอะไร borrow ยืมแล้วไม่คืนครับ ขโมยซึ่งซึ่งหน้านั่นเอง เคยโดนกันบ้างไหมครับ น่าจะโดนบ่อย ดูครับ ดูและขโมยการ์ดในมือของผู้เล่นหนึ่งคน หมายความว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะมีการ์ดในมือถูกไหมที่เราจั่วไปเป็น action เงี้ย เราสามารถไปดูการ์ดในมือเขาได้ครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใบไหนขโมยมานะครับ อันนี้คือ ยืมแต่ไม่คืน borrow without returning นะครับ ต่อไปครับ force exchange exchange คือการแลกเปลี่ยนครับ force คือบังคับ บังคับแลกครับ อย่างเช่นเออไม่อยากได้คาร์บอนตัวนี้เลย ขอแลกกับคลอรีนของเธอได้ไหมสมมติเพื่อนคนนี้มีคลอรีน ขอแลกกับคลอรีนของเธอนะ เอามาเลยครับ อันนี้คือ force exchange บังคับแลกครับ หนึ่งอะตอมนะ อ่า dice two ครับ ความสามารถของเราคือทอยสี่เลือกสอง ถ้าเกิดใช้ dice two ด้วย สมมุติว่าใช้ dice two หมายความว่านอกจากเมื่อกี้เราทอยสี่เลือกสองแล้ว เราสามารถเลือกลูกเต๋าครับสองลูกครับ สมมุติเลือกสองลูกนี้มาทอยเพิ่มได้ สีอะไรก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าต้องสีแดงกับสีน้ำเงิน สีอะไรก็ได้นะครับ มาทอยเพิ่มแล้วก็ได้รับอะตอมเพิ่มเติมนั่นเอง dice two มี God ครับ God does not play dice ไอน์สไตน์กล่าวไว้ พระเจ้าไม่ทอยเต๋าครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทอยเต๋าครับ คุณใช้การ์ดแบบนี้ใช้ God ครับ ใช้ God หมายความว่า เลือกได้เลยครับ จากกองกลางเนี่ยครับ เลือกใบไหนก็ได้ อะตอมไหนก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกอะไรครับ เลือกคลอรีน เพราะว่ามันออกค่อนข้างยากนั่นเอง นี่คือ God ครับ ต่อไปครับมี Recycle ครับ หมุนเวียนครับ แล้วก็สามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบในกองทิ้งกลับขึ้นมือ ก็คืออันนี้คือกองทิ้ง เวลาใช้ต้องเอาการ์ด action ลงกองทิ้ง ถ้าเราใช้ Recycle เราสามารถเลือกการ์ดในกองทิ้งเนี่ยครับ เอามาเลยครับ แล้วก็เลือกดูครับ ปุ๊บปุ๊บเอาอะไรดี ส่วนใหญ่ก็เอา God ขึ้นมือ ประมาณนั้น ไม่ God ก็ขโมย <laughs> นะครับ อ่า อันนี้ Recycle นะครับ Recycle แล้ว แล้วก็มี Catalyst นะครับ Catalyst คืออะไรครับ เขาบอกอะตอมจากการทอยเต๋าคูณสอง เมื่อกี้นะครับ ในแต่ละคนจะมีความสามารถทอยสี่เลือกสองใช่ไหม ทอยสี่เลือกสอง สมมติเลือกคู่นี้ เลือกคู่นี้ แล้วเราบอกว่า เฮ้ย ใช้ Catalyst ด้วย อ่า ใช้ Catalyst ด้วย หมายความว่าอะไร ใช้ Catalyst ด้วย คุณก็จะได้อะตอมไอ้สองตัวเนี้ยคูณสอง ก็จะได้คาร์บอนพันธะคู่สองตัว ไฮโดรเจนสองตัว เป็นสี่ตัว โห เกณฑ์เขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มใช่ไหม <laughs> สายฟาร์มนะครับ ต้องมี Catalyst Rebonding ครับ Rebonding ก็คือการปรับปรับเปลี่ยนพันธะนะครับ ปรับพันธะแล้วกัน เปลี่ยนรูปแบบพันธะกับอะตอมชนิดเดิม หมายความว่าอะไรครับ อย่างเช่นผมมีออกซิเจนพันธะเดียว แต่ว่าโหอยากได้ออกซิเจนพันธะคู่จังเลยจะได้ต่อเป็นฟอร์มาลดีไฮด์อะไรตัวเมื่อกี้นะครับ เราก็ใช้ rebonding ครับ บอกประกาศใช้ rebonding ครับ ก็สามารถเอาออกซิเจนของเราไปเปลี่ยนกับกองกลางครับ แล้วเอารูปแบบพันธะที่คุณต้องการมาเป็นของตัวเองได้นะครับ คือ rebonding ต่อไปจะเป็นกลุ่มการ์ดนะครับ ที่มีรูปสัญลักษณ์สายฟ้าครับ อันนี้ explosion ครับ explosion บอกว่าทำลายการ์ดหนึ่งใบ อ่า เช่นมีคนใช้ก๊อตทำลาย มีคนจะมาขโมยเราทำลาย อ่า อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือ explosion สัญลักษณ์พวกนี้ครับ สายฟ้าใช้นอก turn ตัวเองได้ แล้วก็ใช้ใน turn ตัวตัวเองก็ได้นะครับ แล้วไม่นับเป็น play ด้วย ใช้ฟรีนั่นเองครับผม อ่า มี Lab Safety ครับ มีคนจะมาขโมยมาปองร้ายเราครับ ใช้ Lab Safety ครับ ป้องกันผลของการอื่น หนึ่งวัน ก็คือ หนึ่งรอบเลย ใช้ปุ๊บวางที่หน้าตัวเองแล้วบอก นี่ฉันใส่เสื้อกาวแล้วฉันปลอดภัยนะครับ มี draw two ครับ จั่วการ์ดเพิ่ม สอง ใบ เป็นการเกณฑ์ทรัพยากรแบบฟรีๆนะครับ ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว และสุดท้ายครับก็คือ together นะครับ together นะครับ เขาบอกว่าใช้ก่อนที่ผู้เล่นอื่นจะเริ่มทอย อันนี้จะลืมใช้กันบ่อยนะครับ สมมุติว่าเพื่อนกำลังจะทอยลูกเต๋าครับสี่ลูก เราบอกเอาด้วย อ่า เอาบอกเอาด้วย ใช้วางลงมาเลยบอกเอาด้วยนะครับ เพื่อนทอยปั๊บ สมมุติเขาเลือกทอยออกมา หน้าตาแบบนี้ <laughs> ถ้าออกมาแบบนี้เพื่อนเลือกคลอรีน เราก็บอกเอาด้วย เอาคลอรีนด้วย ซึ่งการเอาด้วยเนี่ย เอาได้แค่อะตอมเดียวนะครับ จากที่เขาเลือก ใช้ก่อนที่ผู้เล่นอื่นจะเลือกรับหนึ่งอะตอมตามที่ผู้เล่นนั้นเลือก เห็นไหม สมมติเขาเลือกมาสองตัว เราก็เลือกหนึ่งในสองตัวนั้นครับ มาเป็นอะตอมของเรา เลือกเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ไปเอาของเขามานะ เพิ่มมาเลย เพื่อนก็ได้เราก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการ action ทั้งหมดครับ นี้ต่อไปมาดูตัวของการ์ด อ่า คูแลบนะครับ เบอร์หนึ่งครับ ความสามารถนิดหน่อยครับ เพราะว่าได้เล่นก่อน ความสามารถก็น้อย draw one จั่วการ์ด action หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ play two หมายความว่าเล่นการ์ดในมือ การ์ด action ในมือได้สูงสุด สองใบ หมายความว่าคุณจะเล่นแค่ใบเดียวก็ได้ หรือคุณจะไม่เล่นเลยก็ได้นะครับ แต่เล่นได้สูงสุด สองใบ เบอร์สองครับ Draw three discard two หมายความว่าจั่วมาสาม ดู โอ้โห ตัดสินใจลำบาก เอาอะไรดี เอา God ละกันอย่างเงี้ย อีกสองใบก็ทำไงครับ ทิ้งไป เอา God ขึ้นมือ อันนี้คือ draw three discard two นะครับ แล้วก็ play two เล่นการ์ดได้สองใบเช่นเดียวกัน เบอร์สามครับ อ่า draw one เหลือจั่วได้แค่ใบเดียว play one เล่นได้ใบเดียว โอ้ทำไมล่ะ เพราะว่ามันมีความสามารถ rebonding ครับ และความสามารถจากการ์ดคู่แลบไม่สามารถป้องกันได้นะครับทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ความสามารถจากการ action จะโดนเอ่อ explosion ทำลายได้นะครับ นี้มีความสามารถ rebonding ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนพันธะอย่างเช่นมีคาร์บอนพันธะเดียวอยู่ โอ้ไม่อยากได้ใช้ rebonding ของตัวนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณสามารถปรับเป็นพันธะคู่หรือพันธะสามก็ได้ เบอร์สี่เช่นเดียวกันครับ มี draw one play one นะครับ แล้วก็มีความสามารถ exchange แลกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาอะตอมแลกกับชาวบ้านได้เลย เบอร์ห้าครับ draw three play two อันนี้สายฟาร์มจะจั่วการ์ดได้เยอะกว่าเขานะครับ แล้วเบอร์หกครับ draw two play three ก็คือเล่นได้สามใบนะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นได้มากที่สุด ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความสามารถของการ์ดคู่แลบและทั้งหมดนี้ก็คืออ่าเป็นวิธีการเล่นแล้วก็อธิบายความสามารถของการ์ด character การ์ด action นะครับ เรียกว่า full version ที่สุดของวันนี้นะครับ ปกติเวลาสอนผมก็จะสอนสอนไปเล่นไปก็จะทำให้การเล่นในในห้องเรียนหรือว่าการ demo เนี่ยมันจะเร็วนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นการพูดแยกเลยก็จะดูเหมือนนานไปนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ใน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  rulebook ก็จะมีคำอธิบายตัวของการ action อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ แล้วก็มี เอฟ เอ คิว ครับ ก็คือพอไปเล่นมันจะมีคำถามหลายอย่างนะครับ ก็จะอธิบายเพิ่มเติมในนี้นะครับ ว่าการ์ดใบนี้เล่นอย่างนี้ได้ไหมการ์ดใบนี้ เราสามารถ explosion ทำลาย explosion ได้ไหมนะครับ เราใช้ catalyst ตอนไหนนะครับ ประมาณนี้ together ใช้กับพระเจ้าได้ไหมอ่า together เขาบอก ต้องใช้กับการทอยใช่ไหมแต่พระเจ้าไม่ได้ทอยอ่ะก็ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะน่าจะช่วยเรื่องเรื่องความงงๆสงสัยได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ทั้งหมดก็เป็นอ่าเกม Chem Bond เขียนวันด้วยนะครับ หมายความว่าเดี๋ยวจะมี edition ต่อๆไปนะครับ เป็นในเรื่องเนื้อหาอื่น ซึ่งกลไกของเกมนี้ก็เอาไปประยุกต์ได้ได้หลายๆอย่างครับ คุณครูที่กำลังทำเกมอยู่ก็สามารถนำไปศึกษาได้นะครับ ไม่ได้ หวงลิขสิทธิ์อะไร เพราะว่ากลไกเกมมันมันจดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับปรุงพัฒนาเป็นรูปแบบของตัวเอง หรือ ตอนนี้ทางเพจเคมีบอร์ดเกมก็เปิด จำหน่ายอยู่นะครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส วันนี้ก็ผมอาจารย์วิศวัตก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ ท่านใดที่สนใจเกม Chem Bond นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจเคมีบอร์ดเกมนะครับ ภายในก็จะมีโอ้โหข้อมูลต่างๆมากมายเกี่ยวกับเกมกิจกรรมร่วมสนุกในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องทางการสั่งซื้อครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ต่อกล่องรวมส่ง อี เอ็ม เอส แล้วเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปครับ ขอบคุณจริงๆ สวัสดีครับ